ครับสบายดีพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮา วันนี้พบพ้อกันแต่เช้าพี่น้องก็ผ่านดิ่ง สิพาพี่น้องมายามลอบกุ้งพี่น้อง ใส่ไว้อยู่หกหลัง โอ้หาหลังหาหลังพี่น้อง สิได้บ่สิมานบ่กันมา หลุดเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้อยู่กองเฮือแพ้กับฟองนี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก คืนนี้ฝนตกคืนนี้ ฝนตกน้ำไหลก็น่าจะโออยู่พี่น้อง เอาฮอดจุดหมายละ มาลุ้นกันเบิ่งกับหลังแรกว่าสิ มานบ่สิได้บ่พอได้อยู่ได้กินบ่เนาะมื้อนี้ ปานดิ่งมาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อสิตั้งกล้องไว้ แล้วก็สิพยายามอยู่หัวเหือ อ่ะไปลุ้นกันตอนยามพี่น้อง ไปลุ้นกันสิมานบ่ เพื่อสิหาเห็น อุ้ย กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ โอ้ ไอ้แต่ปลาปีไก่ ล้างแหละพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นล้างต่อไปเลย ถือแหมานำพี่น้องเดี๋ยวลองวานแหก่อน เดี๋ยวพันดิ่งสิลองวานแห ปลาโหลดขึ้นมาพี่น้อง เต็มเฮพี่น้อง มันจะเป็นยอดหน่อย บ่ผ่าปวด เฮมันสิเหยียบเฮียง พยายามรอบต่อ มาพี่น้องมา จิ๋วแต่แจ๋ว ฮะพี่น้อง หลังจากที่ยามกันมาก็ได้ กุ้งประมาณนี้พี่น้อง ได้พออยู่พอกินเนาะ ตอนนี้พานดิงก็ได้มาก กลับถึงทาแต่พี่น้อง สำหรับการยามลอบเวียดหรือว่า อันภาษาไทยเขาก็เรียกว่าไซโงเนาะ ก็ได้กุ้ง พอประมาณ แล้วก็ ปลาหนอกปลาหน่อยแน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้พานดิงก็สิได้จบเพียงเท่านี้พี่น้อง ก่อนสิจากกันไปก็อย่าลืมฝากช่อง ทางช่องไทยอีสานบ้านเฮา ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กไทยอีสานบ้านเฮาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อพานดิงจะไปเวียกก่อนบัดนี้สวยล่ะ อ่ะพบพอกันไหมในคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ แก้วกุ้งแก้วกุ้ง